สวัสดีครับกับวันที่สองนะครับหลังจากที่เราบริหารข้อมือและนิ้วไปแล้ววันนี้ข้อต่อไหล่นะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาทำกันเลยเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวอธิบายตอนจบเราเริ่มจากนะครับผมตั้งมืออย่างนี้เหยียดแขนไปข้างหน้ามือกำปล่อยนิ้วโป้ง นะครับนี่คือท่าแรกสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราจะรักษาระดับคือหนึ่งมือและไหล่อยู่ในแนวเดียวกันสองขณะที่เราวนไปแล้วนะครับเราวนไปแล้วเนี่ย ก็ยังเป็นแนวเดิมอยู่แล้วมันจะขนานด้วยกันตลอดเวลาเนาะนะครับเดี๋ยวเราสาธิตให้ดูเริ่มจากเริ่มอย่างนี้ เราผมจะสาธิตให้ดูเนี่ยห้าครั้งนะครับต่อองศาหนึ่งเนาะเริ่มจากกำมือ ปล่อยนิ้วโป้ง คว่ำ ดึง นะครับและค่อยๆเหมือนปาดคอปึ๊บบีบศอกและเหยียด โอเครอบสองนะครับดึงตอนที่ดึงแน่นอนศอกกลางได้ไม่เป็นไรแต่พอเราปาดคอแล้วเนี่ยศอกเข้าหา และเหยียด สอง สาม สี่ ห้านะครับผมจะทำให้ดูห้าทีเวลากลับนะครับ เราจะเริ่มจากมือคว่ำก่อนแล้วเราก็หงาย และเราก็ดึงเนี่ยจังหวะที่ดึงปึ๊บ ศอกหนีบแล้วค่อยกางศอกออกแล้วเหยียดแขนไปข้างหน้านี่หนึ่ง นะครับศอกงอ สอง สาม